อัดลมที่อัดโซดา น้ำอัดลมอัดแก๊สกินแล้วชื่นใจเหลือเกิน 1 กระป๋อง 325 ซีซีเท่ากับกินน้ำตาล 12 ก้อน 12 ก้อนนะ 1 ก้อนเท่ากับ 1 ช้อนชานะครับ ใหญ่ขึ้นไปหน่อยถ้าเป็นขวดประมาณ 500 ซีซีเนี่ยเท่ากับประมาณสัก 18 ก้อน ถ้าเราเดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อเราหยิบแก้วอันใหญ่สุดนะมีชื่อแต่หมอไม่พูดนะครับ ตักน้ำแข็งเสร็จ ตักน้ำอัดลมเสร็จออกมาเนี่ย1แก้วอันใหญ่สุดที่เขาคิดเนี่ยเท่ากับใส่น้ำตาลลงไปทั้งหมด 40 ก้อน นี่คือความน่ากลัวนะครับ ชาเขียว 1 ขวดก็ประมาณสัก 13 ก้อนนะครับ เครื่องดื่มชูกำลัง 1 อันประมาณ 8 ก้อน เพราะฉะนั้นทุกอันเลยเนี่ยเรากินก๋วยเตี๋ยวเราใส่ 2 ช้อนเราก็ว่าหวานแล้ว กลายเป็นเรากินอาหารพวกนี้เนี่ยเครื่องดื่มเหล่านี้เนี่ยมีน้ำตาลอยู่เยอะมากจนเราคาดไม่ถึง ซอสมะเขือเทศ 1 ขวด 1 ใน 4 นั้นคือน้ำตาล น้ำตาลล้วนๆเลยนะครับ ที่เหลือคือมะเขือเทศกับพวกเครื่องปรุงทั้งหลายนั้นน้ำตาลคือสิ่งที่เข้ามาใกล้ตัวมาก เด็กๆกินนมหวานบางทีก็มี เราไปกินสแน็คหรือขนมกรุบกรอบหรืออะไรก็ตามเขาใส่ high fructose หมด เพราะอะไรไปว่าต่อ ข้อที่ 2 ที่เป็นอันตราย เพราะมนุษย์เราเนี่ยเวลาเรากินอาหารเนี่ยจะมีฮอร์โมนตัวหนึ่งหลั่งออกมาเรียกว่าเกอริน เพราะฉะนั้นเวลาเรากินที่อิ่มเริ่มอิ่มขึ้นหรือกระเพาะเริ่มขยายเนี่ยเกอรินมันก็จะถูกยับยั้งส่งไปที่สมองว่าห้ามหิวแล้วนะหยุดกินได้นะครับ high fructose corn syrup เป็นน้ำตาลชนิดพิเศษที่ไม่กระตุ้นฮอร์โมนตัวนี้ ยับยั้งเขาไม่ได้ นี่คือสาเหตุที่น้ำตาลตัวนี้ยิ่งกินยิ่งไม่รู้สึกอิ่ม หลายครั้งที่เรากินน้ำอัดลมน้ำผลไม้ น้ำอะไรก็ตามที่ใส่สิ่งเหล่านี้เรากินได้เรื่อยๆไม่รู้สึกอิ่มเลย นะครับ ส่วนที่ 3 ก่อนเวลาจะหมดนะครับ น้ำตาลตัวนี้ไม่ หยุดหรือไม่ช่วยให้ร่างกายรู้สึกพอเพียง หรือรู้สึกว่าเรากินอาหารไปแล้วงั้นในข้อมูลตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยในอุตสาหกรรมถึงต้องใช้น้ำตาลกลุ่มนี้ เพราะเป็นน้ำตาลที่พอคุณกินแล้วคุณไม่อิ่ม คุณกินได้ต่อ คุณยังไม่รู้สึกว่ามันอิ่มขึ้นเลย กินไปได้เรื่อยๆ และแก้กระหายได้ดี นี่คือสิ่งที่เขาขายสิ่งเหล่านี้ได้ทั้งโลกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วฝากไว้ในอาทิตย์นี้ว่า High Fructose Corn Syrup นะครับ เข้าไปกดดูในเว็บไซต์ หรืออะไรก็ตามแต่เพื่อเป็นความรู้ประดับตัวเองนะครับ High H I G H High ที่แปลว่าสูงนะครับ Fructose F R U C T O S E แล้วก็ Corn Syrup เดี๋ยวทีมงานไปขึ้นให้ข้างล่างนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เป็นภัยอันตรายใกล้ตัวที่สุด หมอขอฝากไว้เลยว่าควรจะศึกษาเรียนรู้และอ่านข้างสลากทุกครั้งนะครับ นี่คือปัจจัยที่ทำให้มนุษย์เราชีวิตอายุขัยสั้นลงโดยเราไม่รู้ตัวเลย